สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบล้อโม่ซิ่ง เกี่ยวออกว่า เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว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 
วางมือนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงมาไงดิ ถ้าลงกันนะ
ปัญหาเกิด ตอนนี้กำลังวุ่นวายกันนะครับ โอ้ไง โกยออกเลยโกยออกเลยเออ
พี่ก็ลงไปลึกแล้ว
ถ้าไม่โกยออกไม่ออกแน่เลยอ่ะ เออ โกยออกกันเออน่ะ เอาทองดอกให้ยังนั่น ไปไปไป เอาอีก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 มันยุบแล้ว วางมือเด้อวางมือเด้อ อะไรก็ได้แต่ save ตัวเองไว้ก่อน นี่ติดนะครับหาวิธีเอาออกอยู่ตอนนี้มันมีลูกปูนไปยัดอยู่ข้างในนะ ตอนนี้ก็เลย มันปล่อยไม่ลงครับ อันนี้ก็คามิกอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับผม เออ
ออกเลยออกเลยมันลงแล้วมันลงแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังลงแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว ครับดีจัง มันมีก้อนปูนอยู่มันมีก้อนค้าน่ะ
เห็นแล้วป่ะ
เออ มันมีก้อนอยู่น่ะ
โอ้ นั่งเลยป่ะนั่งเลยป่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
นั่งเด้อ
ตอนนี้ทุลักทุเลมากนะครับผม ไป เออ ปัญหาเกิดได้ตลอดครับผม โอ้ ออกไป นี่ก็ลงแล้ว